ทดสอบนี่คือ Dji Osmo Nano Firmware ล่าสุดนะฮะ เห็นบอกว่าแก้เรื่องกันสั่นในที่แสงน้อย เดี๋ยวเราไปลอง test กันในห้อง
ปิดตาย
ห้าง
อะไรฮะ
ไม่แก้ด้วยแถมต่ออีก
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้เราลองเล่นติดหมวกแล้วแบบ เด็กมาดูน่ารักนะ แต่ทำไมเราดูหลอนๆ <laughs> อันนี้เสียงก็นะจากตัวกล้อง โอเค เนี่ยสั่นไหมตึกตักตึกตักเลยพื้นไม่ค่อยดี นี่ทดสอบแสงน้อยดู นี่ อืม อย่างนี้เลย ง่ายๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะถ่ายได้นานอยู่แล้วแหละ เราถ่ายแค่ Full เอช ดี ยี่สิบห้า เฟรม
ปิดไว้ป่ะ
มาดูรองเท้าดีกว่า อุ้ย Hoka De La Hoya ว้าว พี่ทำไมมันเหลืองจังวะ ยังเหลืองเลย เหมือนผ่านการใช้งานแล้ว
ตัวโชว์ไง
อือหือเฮ้ยแต่สีเขียวสวย
ไม่สีเขียวนี้
ชอบเหรอ เอาเปล่า
ไม่อะ ไม่สวย
อืม อ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะ เราลอง walk ด้วยกับเจ้า Osmo Nano ตอนนี้ก็เป็นมุม พี โอ วี นะฮะ เดินเนี่ยขับก็ยังอยู่นี่นะฮะ เราก็ใช้เนี่ยตัวเสียงจากกล้องเลย มุมเด็กน้อยเหรอ เมื่อกี้ลองเช็คไฟล์ดูคร่าวๆนะ ก็ เออ Firmware ล่าสุดเราเดินน่ะเงี้ยพอแบบแค่แสงไฟในห้างแสงน้อยอ่ะ มันก็มียังมีความ jerk นะ ตอนนี้ผมลองเปิดโหมดเป็น Night Mode ละ อืม ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะดีขึ้นไหม อ่ะ ลองดู ซึ่งเมื่อกี้เราเดิน เอ้ย มันมี jerk jerk อ่ะ อืม อ่ะ เปลี่ยนมุม ตอนนี้ผมก็ยังใช้แค่กล้องตัวเดียวนะ เนี่ย ครับ อยู่นี่ ก็สะดวกดีนะ คือดูแล้วมันไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่ สมมติว่าเราถือแบบ กำไว้นิดนึงแล้วกัน อย่างเงี้ย เอากำเยอะไม่ได้ ไมค์อยู่ไหนวะ อ๋อ ไมค์อยู่นี่ เออ ประมาณนี้นะฮะ อืม ก็ ก็สะดวกดีนะ เหมือนคนไม่ค่อยแบบมานั่งสังเกต มันเล็กด้วยแหละมั้งเนาะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ เราเดินกันเล่นดูอีกทีว่ามันมีความ jerk ไหม เนี่ย ประมาณนี้ ลองดูปุ๊บ เราแค่ลงน้ำหนักเท้าอย่างเงี้ย เมื่อกี้มัน jerk เลยนะ แต่นี่เป็น night mode ลองดูว่าดีขึ้นไหม ตอนนี้ผมยังอยู่ในโหมดนะ แต่ว่า เอ่อ มาได้สิ่งที่แสงมันเยอะหน่อยเนาะ อืม ไงบ้าง ก็ดีนะ คือความที่มันเป็นวายเนาะ เราไม่ต้องถือแบบไกลหน้ามาก ก็สามารถที่จะเดินคุยเดินพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวคือการทำบล็อกนะครับ หรือว่าเป็นการแบบบันทึกชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ บางทีไม่จำเป็นแต่จะต้องมาทำแบบคอนเทนต์เพื่อสร้างรายได้ มันควรจะเก็บไว้ในอนาคตตอนแก่ๆเรามาย้อนดู เอ๊ะ ตอนวัยรุ่น ฉันเคยทำอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรแบบเนี้ย อืม เนี่ยเดินดูรองเท้าอะไรเงี้ย อาจจะปุ๊บส่อง เฮ้ย อืม ประมาณนี้ นี่ผมแบบไม่มีจอนะ ครับ ส่องๆไปเลยอ่ะ อืม โอ้ อย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย อ่ะ ส่องดู ชีวิตประจำวัน อ่ะ ถ้ามันเป็น พี โอ วี เราก็ติดที่ที่ตัวได้ เดี๋ยวเปลี่ยน stop ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันกลับกัน อ่ะ ตอนนี้ผมก็ติดไว้ที่หน้าอกเนาะ เราก็เดินดูไปอย่างเงี้ย อืม เดินดู เดินดู อืม มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ที่แบบคล้ายๆ จริงๆก็ไม่ถึงกับระดับสายตาหรอก แต่ว่าถ้าเป็นระดับสายตาเราใส่บนหัว มันจะโยกไปโยกมาเนาะ มันก็จะแบบอย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 มันจะดูเวียนหัว แต่ถ้าเราปล่อยเงี้ย อยู่หน้าอก อืม มันก็ นิ่งกว่า
ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่า สามก้อน เกี่ยวเหมือนกัน ทานทานอันนี้ดีนะ
ช่วงนี้ถือว่าเงียบมากเลยนะ เศรษฐกิจนี่ขนาดแบบ จัดแล้วนะ อย่างว่านะบางคนอาจจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ถูกกว่าใช่ไหม อืม แต่ผมดูแล้วก็ พอๆกับออนไลน์นะ เออ ประมาณนี้ข้างล่างก็มี Uniqlo เจ็บจี๊ดเลยนะฮะ ซื้อตอน หกหมื่น กลางนะฮะ ตอนนี้เหลือดูสิ โอ้ ชำระเต็มจำนวนไม่ผ่อน เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน หายไปหมื่นหนึ่ง <laughs> อ่ะ แต่วันนี้ก็ได้ Small Rig ด้วยเนาะ เออ อันนี้เป็นชุดคิด หกสิบ ยี่สิบ หกสิบ เหมือนของผมเนี่ย อืม แต่ผมได้แบตด้วยไง อันนี้ได้แค่ Small Rig คิด นะ อ่า body สี่เก้า นะครับ มันถูกลงนิดนึงไหม เออ นี่ไง เหลือ สี่หมื่นสี่พัน เฮ้ย เจ็บจี๊ดเลย อืม อ่ะ โดยประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ผมลองเช็คไฟล์คร่าวๆนะ ก็ ผมก็แยกไม่ออกนะ ลองลองพิจารณากันเองเนาะว่าเราเปิด Night Mode ใช่ไหม กับไม่ Night Mode เป็นยังไง อันนี้ยังเป็น Night Mode อยู่นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นแบบไม่ Night Mode นะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่เดิมก่อนนะ เป็นไง ความแตกต่าง นี่โหมดธรรมดาไม่ใช่ Night Mode ละ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้รู้สึกเป็นไงบ้าง ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้นไหม หรือว่าต่าง เพราะว่าเราดูในจอของตัว Vision Dock กันเนาะ เราแยกไม่ค่อยออกครับ อืม ประมาณนี้ ลอง ลองเข้าไปเดินดู Apple ไหม เออว่ะ อืม เออว่ะ รอยเยอะจริง ลองเห็นไหม เออ รอยเยอะจริง อืม อ่ะ นี่แอร์เหรอ ว้าว อุ้ย สีดำ อุ้ย แม่งเป็นรอยง่ายจังวะ แต่สีขาวก็พอได้อยู่นะ แต่สีดำนี่คือไม่รอดนะ อืม เอาซื้อแอร์ต้องขาวอย่างเดียวเลยเนี่ย ก็แต่บางและเบามากเลย อันนี้แบบธรรมดา โอ้ สีเขียว เป็นรอยหมดเลยว่ะ มันเป็นรอยง่ายจังเลยเนาะ ประมาณนี้ ลองพิจารณากันดูนะ ถ้าเกิดคุณสนใจ นี่คลิกเลยในตะกร้านะครับ ตัวอย่างภาพเห็นละ เป็นยังไงบ้าง Dji Osmo Nano